สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะค่ะวันนี้นะคะชั่วโมงที่1พบกับคุณครูสาวนีโชคสุชาติในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้จะเรียนเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธนะคะหน้าที่ชาวพุทธ พุทธนะคะก็หมายถึงผู้ที่นับถือ ศาสนาพุทธนะคะนักเรียน ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะสอนให้เราเป็นคนดีคนไทยส่วนใหญ่ 95% นับถือศาสนาพุทธนะคะค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาเป็นวันแรกนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนั้นมีสติมีสมาธิเพราะดูแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ ลูกศิษย์คุณครูนั้นจิตใจว้าวุ่น ไม่สงบนิ่ง วุ่นวายตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้องขณะที่คุณครูสอนบางคนยังคุยไม่จบ คุณครูพูดนักเรียนไม่ฟังแสดงว่านักเรียนไม่มีสติไม่มีสมาธินะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิก่อนเรียนสัก5 นาทีนะคะ นั่งสมาธิให้มือขวาแล้วทุกคนวางมือ นะคะใช้มือขวา ทับมือซ้ายนิ้วหัวแม่โป้งชนกันนะคะนิ้วโป้งนิ้วโป้งรู้จักไหมลูก แล้วก็หลับตา นะคะ นึกในใจ พุท โธ พุท โธ หายใจเข้าหายใจออกพุท โธ ค่ะนักเรียนคะเป็นไงคะ เมื่อนักเรียนได้นั่งสมาธิ จิตใจของเราก็สงบ สมองของเราก็เป็นไงลูก เตรียมพร้อมที่จะเรียนทั้งในห้องส่งและปลายทางไม่มีอะไรทำให้เรา คิดมากวิตกกังวลใช่ไหมลูกพร้อมจะเรียนยังคะ พร้อมแล้วนะคะหน้าที่ของชาวพุทธนะคะในห้องนี้ใครนับถือศาสนาพุทธบ้างลูก ทุกคน มือลงค่ะ ทั้งห้องนะคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมลูก การที่นักเรียนนับถือศาสนาพุทธหน้าที่ของนักเรียนนักเรียนทำอะไรบ้าง เกี่ยวกับศาสนาที่เรานับถืออยู่ ทำบุญตักบาตร ทำในโอกาสไหนลูก วันพระ วันสำคัญ ทำได้ทุกวันไหมคะการตักบาตรทำได้ทุกวันนะคะ ค่ะทำบุญตักบาตรนะคะหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาไปเวียนเทียนเวลาที่มีกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาต่างๆเดี๋ยวเราจะเรียนกันเร็วๆนี้ในเรื่องของวันสำคัญทางศาสนานะคะให้เราปฏิบัติ ตนเป็น พุทธมามกะเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะ ถ้าเราเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ เราก็อาจจะเป็น คนดีในอนาคตนะคะถ้าเราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของใครเอ่ย พระพุทธเจ้าคือพระศาสดาของศาสนาพุทธค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธเรามาดูว่าหน้าที่ของเรานั้นมีอะไรบ้าง